สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะที่ Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่มีน้องถามเข้ามา
อืม
เอางี้หัวข้อคือจิตวิทยาพัฒนาการล้าหลัง
เออ ล้าหลังจริงหรือไม่ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี
เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าทำไมถึงมีคลิปนี้ขึ้นมาเพราะมีน้องคนนึงเข้ามาปรึกษาว่าเคยอ่านกระทู้ในเด็กดี
อ่า อ่าทุกสีส้ม
บอก กระทู้สีส้มกระทู้สีส้ม
ไม่ต้องหรอกเด็กดีไปละ
กระทู้เด็กดีว่ามีคนเขียนว่าจิตพัฒนาการเนี่ยคือสาขาที่ล้าหลัง
จริงหรือไม่ เพราะว่าครูผิงเรียนพี่ผิงเขาเรียนในนี้มาใช่ป่ะพัฒนาการมา
เขาเลยมาถามว่าจริงหรือเปล่าแต่ในคอมเมนต์นั้นเนี่ยก็โต้แย้งว่าแบบล้าหลังเพราะเหตุผลนั้นเหตุผลนี้
อืม
เราเอาไปให้เหตุผลซิว่ามันตั้งแต่ปี6556เลยอะ
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะมันกระทู้เนี้ยเริ่มขึ้นจากปี56
อ่ะฮะ
ย้อนกลับไปกี่ปีล่ะไปนับกันเองนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีอะกระทู้น้องๆที่อยากเข้าอ่ะมันต้องไปหาอ่านอยู่แล้ว
หาอ่านแล้วเว็บเนี้ยเป็นเว็บที่เด็กมักจะ
เข้าไปอยู่แล้วเว็บดังอยากเข้าเรียนที่ไหนเข้าเด็กดีค่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าล่าสุดอ่ะมีวันเนี่ยมีเพิ่งจะมีเด็กเข้าไปขอบคุณหรืออะไรสักอย่างอ่ะเมื่อปี65แปลว่าเด็กยังอ่านอยู่นะคะในกะทิไอกระทู้กะทิแบบกระทู้นี้นะคะ
เข้าไปอ่าน กะทินี้ กระทู้นี้อ่ะน้องเขาเอาคอมเมนต์หนึ่งขึ้นมาถามผิงว่ามีคนบอกว่าสาขาเนี้ยมันล้าหลังมากแล้ว
อืม
เพราะว่าตำราที่ใช้เนี่ยมันเก่ามากมันตั้งแต่ปี 18โดยที่อ้างลุงอัลเบิร์ตแบนดูล่าขึ้นมา
เก่าแบบเก่าเก่า อืม
ถามหน่อยว่าอ่ะเด็กวงใน
อ่า
บิดาแห่งจิตวิทยาคือใครซิกมันฟอยซิกมันฟอยตายไปกี่ปีละ จิตวิทยายังอยู่ได้
อืม
ความคิดเห็นเนี้ยบอกว่า สาขาพัฒนาการเนี่ยจะถูกยุบ
อือฮึ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาใช้ตัวอย่างเช่นทฤษฎีของลุงอัลเบิร์ตแบนดูล่านะคะที่เรียกว่าทฤษฎีโบโบดอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอเล่าทฤษฎีโบโบดอให้ฟังก่อนเขาโจมตีทฤษฎีนี้ทฤษฎีโบโบดอคือว่ามันเป็นงานทดลองของคุณลุงอัลเบิร์ตแบนดูล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่โดยที่เขาแบ่งกลุ่มตัวอย่างเป็น2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งเป็นเด็กที่เห็นผู้ใหญ่เล่นกับตุ๊กตาล้มลุก
อืม อือฮึ
ด้วยความรัก
อืม
ป้อนข้าว กอดกับเด็กกลุ่มที่2เห็นผู้ใหญ่เอาค้อนทุบตุ๊กตาต่อยตุ๊กตาเตะตุ๊กตาพอเขาปล่อยเด็กเข้าไปเล่นกับตุ๊กตาโบโบดอเนี้ย
อืมอืม
เด็กทั้งสองกลุ่มอะเด็กกลุ่มที่ได้รับความรักก็จะเข้าไปกอดไปป้อนข้าวแต่ในขณะที่เด็กที่เห็นความรุนแรงอะเขาก็จะเข้าไปเตะต่อยรวมถึงขั้นเอาปืนมายิงทั้งที่
อ่า อืม
ผู้ใหญ่อะไม่ได้ทำมันรุนแรงมากขึ้นด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ่ะเขาโจมตีทฤษฎีนี้เขาบอกว่าเด็กทุกวันนี้ไม่ดูแบบหรอกเพราะว่าเทคโนโลยีอะมันไปไกลมากแล้ว
อืม อ่า แต่ตอนเขาตอบอะตอบปี56นะ2013
เขาบอกว่าทฤษฎีเนี้ยมันล้าหลังเพราะเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดูต้นแบบแล้ว
อืม
เอาอย่างนี้ค่ะในมุมคนมีความรู้สาขานี้แล้วกันเนาะ
อ่าอ่า
ถือว่าเป็นการโต้เถียงในความรู้สึกเราคือเป็นการโต้เถียงของคน ไม่คิดวิเคราะห์อะ
อืม
เพราะว่า ทุกวันเนี้ยถามหน่อยว่าต้นแบบจำเป็นจะต้องเป็นคนจริงๆไหม ต้นแบบเป็นการ์ตูนได้ไหม
ได
ต้น้แบบเป็นไอดอลได้ไหมต้นแบบเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมต้นแบบอยู่ในทีวีงั้นขึ้นกันทำไมฉอฉิงน13น16น
อืม อืม
18งั้นขึ้นกันทำไม ประเด็นเนี้ย
นั่นคือก็คือต้นแบบแหละมันอาจจะไม่ใช่คนจริงๆแล้ว
ต้นแบบ อ่ะแล้วทำไมทุกวันนี้ไป
อืม
search เลยค่ะจิตแพทย์หรือใครก็ตามบอกว่าเด็กรุนแรงเพราะดูสื่อ
เออ อืม
ถามว่ามันก็ยังใช้งานทดลองนี้อยู่ไหมแค่เปลี่ยนจากคนจริงๆมาอยู่ในจอ
อืมอืม
มันก็ยังเป็นงานทดลองนี้ถ้าเขาบอกว่าจิตวิทยาพัฒนาการมันล้าหลังด้วยการโจมตีด้วยทฤษฎีนี้ผิงว่าเขาไม่ได้วิเคราะห์มาดีๆเลยอะด้วย
อืม เพราะว่าในนั้นน่ะก็จะเขียนประมาณว่าแบบเทคโนโลยีแต่ว่า2013นะ
ขัดทูเนี้ย
เทคโนโลยีเหมือนมันไปไกลมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเหมือนตำราเรียนยังเก่าอยู่อะไรประมาณเนี้ย
จริงๆอะโอ๊ยไม่รู้เขาเขียนว่าเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อว่าผิงเอาไว้ลงมาเอาลงมา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น เนี่ยเขาเขียนว่าจริงๆตอนนี้มันก็เริ่มล้าหลังไปแล้วในปีนั้นนะเขาเขียน
ในปัจจุบันเราว่ามันเยอะมากเลยนะ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆในมุมเรานะ
เออ
การเรียนจิตวิทยาพัฒนาการอะเราทำงานกับพัฒนาการมนุษย์
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กที่มีปัญหาด้านพัฒนาการหรือโรคระบบประสาทเนี่ยก็มาหานักจิตวิทยาพัฒนาการด้วยเทคโนโลยีด้วยซ้ำทำให้เรางานเยอะขึ้นพูดถึงในแง่ของงานพัฒนาการกันบ้างจิตวิทยาพัฒนาการคือศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ตั้งแต่ปฏิสนธิยันตายเพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะไปอยู่ในวัยเด็กความสำคัญไม่จะอยู่ในวัยเด็กเราจะต้องศึกษาพัฒนาการเด็กค่อนข้างเยอะ
เออ อ่า อืม อืม อ่า มันเราลงทุนในวัยเด็กแล้วเราจะไปสบายตอนโตอ่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเด็กเพราะว่าบาดแผลหรือการเชฟ
อืม
บุคลิกภาพการเชฟตัวตนของเรามักจะอยู่ในวัยเด็กเยอะเพราะฉะนั้นเราถึงศึกษาในช่วงวัยเด็กเยอะ
อ่า อืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนพัฒนาการเด็กนะคะ
อืม
ก็คือถามหน่อยว่าเทคโนโลยีการความล้ำหน้าก้าวไกล
อันก้าว ไกลตอนปี 2013ของเขาเนี่ย
มันสามารถทำให้เด็กตั้งไข่ได้ตอน2 เดือนหรอ
ก็ไม่ได้วิ่งได้ตอน3 เดือนเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นพัฒนาการมนุษย์มนุษย์คือมนุษย์
อืม
มันไม่ได้มีอะไรมาเร่งให้มันเร็วขึ้นหรือมัน
เราก็ยังต้องท้อง8 9 เดือนอยู่ดีถ้าไม่ได้ว่าเป็นท้องก่อนกำหนดหรืออะไรแล้วก่อนออกกำหนดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ อ่ะมันอะไรก็ตามค่ะที่มันติดอยู่ในมนุษย์คิดง่ายๆเลยถ้ามันคือมนุษย์มันต้องเกิดขึ้นทั่วโลกโดยที่ไม่มีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยว
อืม อืม
ถามว่าเด็กทั่วโลกอ่ะเขาคอแข็งขึ้นตอน3 เดือนเหมือนกันหมดไหมเหมือนกันหมด
อืม
ไม่มีเรื่องวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวไม่มีเรื่องชนชาติไม่มีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยว
ไม่มีอะไรเลยคือมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์อ่ะ
เพราะฉะนั้นบางอย่างที่มันฝังในมนุษย์ขอนอกเรื่องหน่อยพวกเรื่องบูลลี่อย่างเงี้ยมันก็มีทั่วทุกมุมโลกไม่ได้เกี่ยวกับพวกศาสนาไม่ได้เกี่ยวกับพวกชนชาติมีทั่วทุกมุมโลกมันคือสิ่งที่เป็นมนุษย์มันคือพัฒนาการมนุษย์
อืม อ่าอ่า อ่า อืม
พัฒนาการมนุษย์เนี่ยมันติดเราตั้งแต่เราแยกสายออกจากลิงแล้วแหละเพราะฉะนั้นพอเทคโนโลยีแค่ไม่กี่สิบปีอ่ะมันไม่ทำให้พัฒนาการของเราเปลี่ยนไป
เออ อืม
เพราะฉะนั้นขอโต้แย้งกระทู้นี้
กระทู้นี้
ไม่ใช่กระทู้นี้
ไม่ใช่รู้แค่คอมเมนต์เห็นนี้
ความคิดเห็นนี้ว่าไม่จริ ไม่ว่าคุณจะใช้ทฤษฎีของโบโบดอเพื่อโต้แย้งว่าคนเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดูต้นแบบจากคนและอ่ะงั้นคุณ ขึ้นทำไมน13 น 18
เออก็ไม่ต้องไอ้นี่สิไม่ต้องขึ้น
งั้นจิตแพทย์แนะนำทำไมว่าอุ้ยเด็กเดี๋ยวนี้รุนแรงนะควรดู YouTube Kids นะ
อ่า
ควรจะตั้ง YouTube Kids ให้ลูกนะดู screen time ลูกนะงั้นจิตแพทย์ทำทำไมคะถ้าต้นแบบถ้าไม่จำเป็นต้องต้นแบบแล้วจริงๆถ้าในทฤษฎีนั้นนะส่วนในเรื่องแง่พัฒนาการมนุษย์เนี่ย
อ่าอ่า อ่า
เรา
อย่างที่บอกไม่รู้จะบอกยังไงพัฒนาการมนุษย์มันไม่ได้เปลี่ยนอ่ะอย่างที่บอกไว้ว่ามันตัดทุกอย่างทิ้งอะพัฒนาการมันไม่ได้เปลี่ยนอะค่ะทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแค่ว่ามันมีปัจจัยภายนอกอ่ะเชื้อชาติศาสนาเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นมาล้อมเราอีกทีนึงแต่ว่าด้วยความที่เป็น
มนุษย์น่ะ
มนุษย์อะเออมันมนุษย์อะเออมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าตำราล้าหลังหรือว่าเออแบบมันจะต้องถูกยุบไปแล้วแน่ๆเพราะมันแบบมันน่าเบื่อมันแบบเฮ้ยเทคโนโลยีมันก้าวไกลเราไม่ต้องแบบใช้แล้วในการแบบพัฒนามนุษย์แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยมาโต้แย้งว่าเราก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นอยู่ว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์เออ
เอาแค่แกนตัวเนี่ย มันล้าหลัง มนุษย์ อะไรอีกอันนึงที่อยากจะโต้แย้งทุกวันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่มีแนวโน้มจะสนใจส่งลูกมาเรียนกับนักจิตมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นอะ
อืม เอาง่ายๆนะคะง่ายๆเลยโรงเรียนเกือบแบบดีๆอ่ะเกือบทุกโรงเรียนต้องมีนักจิตวิทยาในโรงเรียนนะเดี๋ยวนี้
แล้ว
เออ
นักจิตวิทยาที่สำคัญ
อืม
กับอยู่กับมนุษย์ในทุกช่วงคือนักจิตวิทยาอะไรนักจิตวิทยาพัฒนาการนะ
พัฒนาการอืม
เพราะฉะนั้นศาสตร์นี้จะตายจริงๆเหรอ
ใช่ คือในนั้นมันก็จะมีบางคนที่บอกว่าแบบคลินิกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนไปละกันเนาะ
ใช่ เออเราอยากแบบในจริงๆกระทู้คืออะไรดีที่สุดอะไรเงี้ยในสาขาจิตวิทยานะคะเราก็คิดว่าไม่ว่าสาขาไหนอาชีพไหน มันก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วแต่ความถนัดของเรามันไม่ได้มีใครไปด้อยค่าใครไม่ได้มีใครดีกว่าใคร
ใช่ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราทำงานกับใครทำงานเพื่ออะไรและทำงานทำไมเท่านั้นเอง
ก็คือเราจะมาบอกว่าโต้แย้งกระทู้นี้แหละว่าคือน้องๆหลายคนอะเข้าไปอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ไม่จริงอ่ะเออ
แบบแค่นั้นแหละ
มันไม่ใช่อ่ะเราต้องออกมาแบบว่าปกป้องเว้ยเออ
ปกป้อง เอาละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่นานๆมาทีเดี๋ยวนี้
เออ
ต้องทนดูคลิป Skill Up ไปก่อน
เพราะว่างานเยอะจริง
งานเยอะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ